สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมเจมส์ลาลีก้านะครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยถึงหลังเกมที่เอสตาดิโอกาลอสตาเตียเร่นะครับ บาร์เซโลนาบุกไปชนะน้องใหม่เรอัลโอเวียโด3-1 3 ประตูที่ได้มาจากเอริกกาเซียนาทีที่ 56 นะครับ โรเบิร์ต lewandowski นาทีที่ 70 แล้วก็ประตูปิดท้ายจากโรนันอาราโฮนาทีที่ 88 ส่วนหนึ่งประตูที่เสียนะครับ เจ้าบ้านได้ประตูจากอัลเบโตเรนานาทีที่ 33 ความผิดพลาดของโจนกาเซียครับในการออกมาตัดบอล ซึ่งก็แสดงเห็นว่าเขาก็เป็นมนุษย์ทั่วไปคนหนึ่งแหละครับที่สามารถที่จะผิดพลาดได้ จังหวะออกมาตัดบอลจริงๆตัดดีนะครับ แล้วจังหวะ ที่2 เพลย์ที่ 2 ก็ถือว่าแตะบอลได้ดีเช่นเดียวกัน แต่มาตายตรงจังหวะ 3 จังหวะที่จ่ายให้มาร์กกาซาโดครับ จ่ายไม่ตรงแล้วก็จ่ายแรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้เครดิตกับอัลเบโตเรนาครับ ตัดสินใจยิงเร็วทันทีครับ ยิงบอลระยะ 40 เมตร ไม่ง่ายนะครับ น้ำหนักทิศทาง ต้องเป๊ะแล้วก็ความเร็วครับ เพราะว่าโอกาสมันเปิดเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น ซึ่งอัลเบโตเรนาทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกเหนือจากการตามหลัง0-1 ในนาทีที่ 33 แล้วเนี่ย เกมโดยรวมของบาร์เซโลนาก็ไม่ถึงกับดี ปัญหาที่เห็นได้ก็คือเกมรุกครับ มีเพียงแค่มาคัส แรชฟอร์ดเท่านั้นที่คุกคามแนวรับของโอเบโดได้ ส่วนตรงกลางก็ดูตื้อๆตันๆนะครับ นั่นทำให้ฟลิกเปลี่ยนทันทีเลยครับ หลังจากที่จบครึ่งเวลาแรกเขาถอดมาร์กกาซาโดออกนะครับ เอาเฟรงกี้เดยองลงไป นี่คือลำดับแรกที่เขาทำคือการจัดระเบียบเกมรับสมัย นาทีนี้ครับเดยองกับเปดีคือ คู่ pivot เบอร์หนึ่งของโลกก็ว่าได้ พอลงไปเล่นปุ๊บเกมแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากครึ่งเวลาแรก บาร์ซ่าคุมได้หมดจดนะครับ หลังจากนั้นนาที 64 ใส่โรเบิร์ต lewandowski ลงไป ถึงแม้ว่าทีมจะได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากเอริกกาเซียแล้วก็ตาม แต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับ บาร์เซโลนาเองก็เข้าใกล้กรอบเขตโทษของโอเบโดได้ค่อนข้างยากลำบาก ฟลิกจึงต้องการใครสักคนครับที่ไป take action ในกรอบเขตโทษของโอเบโดเยอะๆ และเลวี่ก็ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ก็ใส่เลวี่ลงไป หลังจากนั้นก็ให้ลูกทีมเน้นการเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งการเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยไม่ว่าตัวรับบอลในกรอบเขตโทษจะมงเลย ยิงเลยนะครับ หรือจับคืนหลังหรือพลิกไปสุดเส้นหลังแล้วเปิดนะครับ ไม่ว่าจะ take action อย่างไงในจังหวะต่อมาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีผลทำให้โซนรับของโอเบโดเคลื่อนทั้งสิ้นครับ ถือว่าเป็นการแก้ low block ของเวริโก ปาโนวิชกุนซือโอเบโด ไปในตัวด้วยนะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสำรอง2คนของบาร์เซโลนาที่ฟลิกส่งลงไปเดยองตัดให้โรเบิร์ต lewandowski ครับวิ่งสอดเข้ามาตรงช่องว่างระหว่างคู่เซนเตอร์เอริกบายี่กับดาบิดกาโมครับมงเปรี้ยงเข้าไปอย่างสวยงามเป็นการจบสกอร์ที่สวยงามสมบูรณ์แบบดีทั้งคนเปิดดีทั้งคนมงจริงๆนะครับพลิกสถานการณ์กลับมานำ2-1หลังจากนั้นก็ปิดเกมได้ในนาทีที่ 88 จากลูกมงของโรนันอาราโฮชัยชนะนัดนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะต้องให้เครดิตกับนักเตะบาร์เซโลนาทุกๆคนแล้วนะครับส่วนตัวผมก็ยังให้เครดิตกับทางด้านของฮันซี่ฟลิกด้วยว่าเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วแต่เหนืออื่นใดนอกจากคิดเร็วทำเร็วแล้วฮันซี่ฟลิกยังเป็นคนที่ detect อะไรได้เร็วคือ detect ปัญหาได้เร็วแล้วก็แม่นยำนะครับ ว่าตอนนี้ทีมกำลังเกิดปัญหาอะไรสังเกตเห็นได้เร็วครับตรวจจับได้เร็วหลังจากนั้นก็คิดหาวิธีแก้ปัญหาก่อนที่จะทำก็คือลงมือแก้ปัญหาด้วยการ take action ซึ่งมันได้ผลมาหลายต่อหลายเกมนะครับนอกจากนั้นแล้วนอกจาก detect เร็วคิดเร็วทำเร็วแล้วนะครับฟลิกยังเป็นคนที่ไม่ยึดติดไม่ห่วงว่าตัวเองคิดการอะไรลงไปแล้วเนี่ยนะครับจะต้องเล่นไปตามนั้นนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดยกตัวอย่างเช่นในเกมกับเลบันเต้ซึ่งบาร์ซ่าเนี่ยตามหลัง2ลูกก่อนที่จะพลิกกลับมาชนะ 3-2 เกมนั้นเนี่ยฟลิกปรับแท็กติกโดยให้ลาฟินยาเล่นข้างในไปเป็นหน้าต่ำแล้วแรชฟอร์ดไปเล่นริมเส้นปรากฏว่าไม่ work เลยครับทีมเสียประตูแล้วก็ตามหลังจบครึ่งเวลาแรกฟลิกเปลี่ยนเลยรื้อแผนที่ตัวเองเตรียมมาเลยครับเอาลาฟินยากลับไปเล่นริมเส้นถอดแรชฟอร์ดถอดมาร์กาซาโดออกปรับจนทีมกลับมาครับ นี่แหละครับคือคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมากของฮันซี่ฟลิกนะครับ detect เร็วคิดเร็วทำเร็วซึ่งมันเป็นคุณสมบัติสำคัญของเทรนเนอร์ด้วยนะครับ และ หลายๆ ครั้งครับแพ้ชนะเนี่ยฟุตบอลเทรนเนอร์เนี่ยนะครับ ก็วัดกันที่ตรงนี้ครับวัดกันที่ใคร detect เร็วใครแก้เร็วลงมือทำเร็วกว่ากันนะครับเทรนเนอร์บางคนเนี่ยนะครับ detect ปัญหาได้ช้านะครับกว่าจะรู้ตัวว่าปัญหาคืออะไรกว่าจะแก้ไม่ทันแล้วครับเสร็จเรียบร้อยหรือเทรนเนอร์บางคนเก่งในเรื่องของการซ้อมนะครับมีแท็กติกหลากหลาย แต่คิดช้าทำช้าอาจจะ detect ปัญหาได้แต่ลังเลไม่ยอมเปลี่ยนนะครับท้ายที่สุดแล้ว สายเกินไปทีมแพ้ อันนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเกมเมื่อคืนกับเรอัลโอเบียโดเนี่ยมันจะให้เห็นถึงคุณสมบัตินะครับที่ดีมากๆในฐานะเทรนเนอร์ของฮันซี่ฟลิกเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการไม่ยึดติดกับกรอบเรื่องของการจับปัญหานะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากแล้วก็ชัยชนะเหนือเรอัลโอเบียโดถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สวยงามอะไรมากแต่มันสำคัญถือว่าเป็นไปตามเป้าบาร์ซ่า ไม่ยอมให้มาดริดทิ้งห่างไปไกลครับยังตามอยู่2คะแนนเหมือนเดิม6นัด16แต้มแล้วสำคัญก็คือเสาร์ที่27นี้สุดสัปดาห์นี้มาดริดจะทำศึกเดบี้มาดริดเรนโยกับแอตเลติโกที่เมโทรโปลิตาโนด้วยซึ่งมีโอกาสที่จะตัดแต้มกันถ้าบาร์ซ่าไม่พลาดก็นั่นแหละครับมีโอกาสที่จะแซงเหมือนกันอ่ะนี่ก็คือหลังเกมที่หยิบจับนำมาพูดคุยกันนะครับในศึกลาลีการะหว่างเรอัลโอเบโดกับบาร์เซโลนาครับ